นี่ ป๊าด เห็ดอะไร เห็ดหน้าขาว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เลขออกแล้ว บ่ถืกเลข สิชวนพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าไปหาเห็ดมาแกงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันบ่ได้ซื้อได้จ่ายเงินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ สิได้จักดอก
มาตามหาเห็ดตอน 4 โมงแลง เลขบ่ออกก็ไปหาเห็ดกินตั๊วพี่น้องเอ้ย มันคือเป็นมิดๆ ว่าจะไลฟ์สด แต่สัญญาณเน็ตมันไม่ดีอยู่ในป่า พี่น้อง มานำกันค่ะ คือของก็เข้าป่าใบตองคือเหลืองแล้ว
มันอยู่ใต้ใบไม้ เคลียร์
ไปเข้าไปลึกบ่
คุณป้าแปด โอ้ย มันค่ำแล้วล่ะ
<laughs> ป้าด เห็ดระโงกอีกแล้ว โอ้ย เพิ่นเคลียร์ไปเบิดแล้ว พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ผู้หนึ่งเคลียร์ไป ผู้หนึ่งเคลียร์มาอยู่ ตกแลงมาก็เย็นเย็น เห็ดอะไร เห็ดหน้าขาวติเหรอ
เห็ดถ่าน
ให้ดอกหนึ่งค่ะ มันไข่เห็ดระโงกวะเนี่ย แม่นแท้ๆ ไข่ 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 ได้หนึ่งไข่ค่ะ แต่ว่า อันแมงอันนั้นกินไหม ขาพี่น้อง นี่ โอ้ย หายากยากค่ะ เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ ทุกคน ไข่ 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 <laughs> นี่ไข่ อือหือ แต่ว่าบ่มีหมากอะ ได้ตูมอีกแล้วค่ะ ทุกคน นี่ ป๊าด ฮึบ ป๊าด ไข่เห็ดระโงกเนาะ แม่นแล้ว อ่ะ ปิดห้วย ต้นปง มีอีกไหม คือเกิดหน่อยแท้เนาะ คือบ่มีหมู่มีพวกแท้เนาะ อุ้ย สะอ่อนเด้ อยากได้เป็นดอกใหญ่ๆ เนาะ นี่ โอ้ย ดินก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดเอา อุ้ย พี่น้อง เมื่อยหลาย <laughs> ผลงานนะคะ เห็ดดินรวมมิตร เอาเนาะแอะแยะค่ะ กลับบ้านเรากันเถอะ กลับ
พี่น้อง ย่างจนขาลาก <laughs> น่ารักตะมุตะมิ ไปทำความสะอาดกันค่ะ